สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง jarhead หนังปี 2005 ซึ่งมหากาพย์ jarhead ก็มีทั้งหมด 4 ภาค และภาคนี้ก็เป็นภาคแรกครับ โดยหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังสงครามที่สร้างมาจากบันทึกความทรงจำในชื่อเรื่องเดียวกัน ประพันธ์โดยแอนโทนีสวอฟฟอร์ดซึ่งตัวเอกของเรื่องเนี่ยก็มีตัวตนจริงๆ เป็นการเล่าเรื่องราวของแอนโทนีสวอฟฟอร์ดทหารเกณฑ์ที่สอบเข้ามหาลัยไม่ได้ จึงตัดสินใจมาสมัครเป็นทหารและตัวของเขานั้น ก็ได้รับการฝึกอย่างหนักเพื่อเป็นพลแม่นปืน และได้เข้าร่วมรบในสงครามอ่าวเปอร์เซีย เรื่องราวความสนุกความมันในภาคแรกมันจะเป็นยังไง เราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่แอนโทนีสวอฟฟอร์ดเด็กหนุ่มที่สอบเข้ามหาลัยที่ไหนก็ไม่ติดครับ แถมครอบครัวก็ไม่ใช่safe zone ที่ดีต่อเขานัก เขาเลยมาสมัครเป็นทหารโดยสวมชุดฝึกในสภาพหัวเกรียน ในขณะที่ยืนเรียงแถวกันนั้น ฟิตที่เป็นครูฝึกก็เดินเข้ามาวากทหารพวกนี้ ก่อนจะเดินมาทางแอนโทนีและด่าใส่ไม่ยั้งว่าไอ้บื้อพ่อเอ็งเนี่ยไปรบที่เวียดนามใช่ไหม แกเป็นเกย์และปอดแหกใช่ไหม ก่อนจะโดนสั่งวิดพื้นอีก 25 ที ซึ่งมันก็ทำให้แอนโทนีเนี่ยถึงกับพึมพำกับตัวเอง ว่าการเข้าฝึกในค่ายทหารเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ตลกร้ายสิ้นดี หลังจากนั้นแอนโทนีเนี่ยก็โดนจัดหนักครับทั้งวาดแผนผังบนกระดานไม่ถูกใจครูฝึกจนโดนตบหัวเกรียนๆอยู่หลายครั้ง และคำว่า jarhead มันก็เป็นคำแสลงที่แปลว่าผู้หัวเกรียนเหมือนกับไหนะครับ ซึ่งนิยมเรียกกันในหมู่ทหารอเมริกัน ด้านแอนโทนีที่โดนตบเขาก็ต้องทนกับความเจ็บใจ แต่ยังไม่พอแค่นั้นตัวของเขาเนี่ยยังโดนครูฝึกเอาหัวโขกกระดานดำอีกด้วย และหนังก็ตัดมาที่รถบัสของค่ายทหารที่มาสองคัน โดยมีรถทหารตามหลังเพื่อเข้าไปฝึกที่ค่ายเพนโนตัน แอนโทนีพร้อมเพื่อนได้ใส่เครื่องแบบเต็มยศ และได้หยิบรูปของคริสติน่าแฟนสาวขึ้นมาดู ซึ่งพี่แกเนี่ยก็โคตรคิดถึงแฟนสาวมากๆครับ ก่อนจะเข้าไปรายงานตัวในกรม ในตอนที่แอนโทนีไปยังห้องพัก เขาก็ยังไม่ทันทำอะไร เขาก็โดนรับน้องจากคนที่ไม่อยู่ก่อนหน้า แต่การรับน้องเนี่ยมันก็โคตรน่ากลัว ถึงขั้นบาดเจ็บและอันตรายได้ ซึ่งพวกเขาก็ล็อกตัวแอนโทนีไว้กับขอบเตียง แล้วอีกคนหนึ่งได้เอาไฟจี้เหล็กไปจี้ใส่ขาของแอนโทนี แน่นอนว่ามันทำให้แอนโทนีเนี่ยตกใจและสลบไป พอฟื้นได้สติเขาก็สังเกตตัวเอง และได้จับตามส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะขาที่โดนไฟร้อนๆจี้ แต่มันกลับไม่มีบาดแผลแม้แต่น้อย เรียกได้ว่าการรับน้องในวันนี้เนี่ยมันทำให้เขาช็อกจนเกือบไปคุยกับรากมะม่วงซะแล้ว หลังจากที่ผ่านช่วงรับน้องไปแล้ว ในขณะที่แอนโทนีกำลังปล่อยหนัก สีหน้าของเขานั้นก็ดูเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด จนมีจ่าผิวดำคนหนึ่งพังประตูห้องน้ำเข้ามา ซึ่งจ่าคนนี้เนี่ยพี่แกก็คือจ่าไสอยู่หน่วยลาดตระเวน ซึ่งจ่าไสก็ได้มาหาแอนโทนีถึงในห้องน้ำเพื่อชักชวนให้แอนโทนีเนี่ยเข้ามาอยู่ในทีมลาดตระเวนกับเขาด้วย เนื่องจากตอนรับน้องต้องใช้ทหาร 5-6 คน ในการเอาแอนโทนีแค่คนเดียวลง นั่นเลยทำให้จ่าไสสนใจจะทาบทามให้แอนโทนีเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วย โดยบอกว่าหน่วยของเขาเนี่ยมีตัวคนอยากมาอยู่ด้วยจ่าไสจึงนัดแอนโทนีให้มาเจอกันในวันจันทร์ หลังจากชวนเสร็จเขาก็เดินกลับไป พอถึงวันจันทร์ตามนัดแอนโทนีเนี่ยก็ตัดสินใจเข้าร่วมกับจ่าไสและเขาก็ได้เข้าฝึกกับหน่วยลาดตระเวนกับเพื่อนทหารแต่ละคน ซึ่งตัวของแอนโทนีนั้นก็ได้รับการฝึกในตำแหน่งพลแม่นปืน เรียกได้ว่าการฝึกเนี่ยเข้มข้นและโหดเอาเรื่อง ส่วนด้านจ่าไสก็คัดคนออกไปเรื่อยๆเช่นกัน จนทำให้ตอนนี้คนเนี่ยเหลือน้อยเต็มที ตรงข้ามกับความโหดที่ทวีขึ้นมากกว่าเดิม แน่นอนว่าแต่ละคนในทีมเนี่ยก็เริ่มถอดใจกันแล้ว และไม่อยากไปต่อและต้องการจะออกจากลวดหนามไป แต่กลับโดนกระสุนปืนจากครูฝึกยิงเข้ามา จนทะลุหมวกและนั่นก็ทำให้แอนโทนีและเพื่อนแต่ละคนเนี่ยถึงกับเหวอนะครับจากนั้นจ่าไซก็ได้เข้าไปตวาดกับร่างของพลทหารที่โดนยิงว่าไม่เชื่อเขาเองนะเขาบอกแล้วให้หมอบและคลานไปแต่ดันลุกขึ้นมาจนทำให้ตัวเองตายหลังจากฝึกเสร็จจ่าไซก็คัดคนจนเหลือแค่8คนสุดท้ายที่จะได้เป็นพลแม่นปืนเรียกได้ว่า8คนนี้เนี่ยหัวกะทิคัดเน้นๆเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจสำคัญโดยจะต้องทำงานเป็นคู่ซึ่งตัวของแอนโทนีนั้นก็ได้คู่กับอลันทอยหลังจากได้รับการคัดเลือกแล้วแอนโทนีก็ติดใจกับการฝึกพลแม่นปืนอย่างมากเขาได้ฝึกการยิงสไนเปอร์และหวังว่าจะได้ใช้มันจัดการกับศัตรูนะครับซึ่งแอนโทนีก็ทำการฝึกการใช้สไนเปอร์ได้โคตรดีทันใดนั้นก็ได้มีข่าวประกาศว่าอิรักบุกยึดประเทศเพื่อนบ้านในแถบตะวันออกกลางประเทศในละแวกนั้นที่เดือดร้อนจึงอยากให้กองทัพสหรัฐเข้ามาช่วยและจัดการกับผู้อิรักด้านอารันที่ได้ฟังข่าวแล้วก็รู้สึกสนใจจากนั้นแอนโทนีและเพื่อนทหารทั้งกองร้อยก็ถูกส่งมาที่ประเทศแถบตะวันออกกลางในภารกิจสงครามอ่าวเปอร์เซียซึ่งหนึ่งในนั้นมีสงครามอิรักปี 2003 ด้วยแต่ทว่าภารกิจเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดเมื่อพลลาดตระเวนซึ่งมีพลแม่นปืนอย่างจ่าไซต้องถูกส่งตัวไปคุ้มกันบ่อน้ำมันของซาอุดิอาระเบียซึ่งมันไม่ได้เป็นการรบเพื่อชาติแต่อย่างใดแต่ต้องมาทั้งกองร้อยเพื่อทรัพย์สินของนายทุนโดยไม่สามารถเลี่ยงได้จากนั้นผู้พันคาซินสกี้ก็ได้เข้ามาบอกภารกิจและปลุกใจทหารแต่ละคนและยังได้ปลุกใจเรื่องการสู้รบเรื่องซัดดัมฮุสเซนด้วยกับประเด็นที่คูเวตถูกลุกลานโดยอิรักแน่นอนว่ามาทำให้ทหารแต่ละคนเนี่ยฮึดสู้และพร้อมรบนะครับเมื่อมาถึงที่พักผู้ทหารแต่ละคนก็ต่างพักผ่อนตามอัธยาศัยกันในตอนนั้นแอนโทนีเพื่อนของเราเนี่ยได้สนทนากับอลันเล็กน้อยและได้หยิบรูปของคริสติน่าแฟนสาวขึ้นมาดูเพื่อคลายความคิดถึงนะครับด้านทหารคนหนึ่งที่เหลือบเห็นแอนโทนีกำลังดูรูปแฟนสาวอยู่นั้นก็ถามไปว่านี่แฟนของนายใช่ไหมพร้อมบอกว่าเธอเนี่ยสวยดีนะแอนโทนีที่ได้ยินแบบนั้นพี่แกเลยหยิบรูปคริสติน่าแฟนสาวเนี่ยไปอวดเพื่อนเกือบทั้งกองร้อยแน่นอนว่าแต่ละคนที่ได้เห็นแล้วมันก็สู้มือนะครับก่อนที่แอนโทนีจะรีบไปหยิบรูปคืนส่วนทางด้านฮวนคอร์เทสก็ได้หยิบรูปภรรยาที่กำลังตั้งท้องไปอวดเพื่อนๆส่วนเฟอร์กัสโอโดเนลพลทหารที่ใส่แว่นก็เดินมาขอดูรูปของแอนโทนีซึ่งแอนโทนีก็ให้ดูครับเพราะเฟอร์กัสเป็นคนเรียบร้อยแต่แล้วความสนุกผ่อนคลายก็ได้หายไปเมื่อจ่าไซเดินเข้ามาพร้อมถามว่าเก็บของเสร็จแล้วหรือยังซึ่งจ่าไซก็ได้พูดคำว่าแก๊สแก๊สและนั่นก็ทำให้ทั้งกองร้อยลุกลี้ลุกลนและรีบไปหยิบหน้ากากกันแก๊สที่เป็นอุปกรณ์ในการฝึกทันทีตัดไปที่ทะเลทรายของประเทศอิรักจ่าไซก็นำทีมฝึกซ้อมกลางทะเลทรายที่โคตรร้อนและมีฝุ่นฟุ้งไปทั่วซึ่งมันก็เป็นอุปสรรคต่อการฝึกนะครับแต่การฝึกในครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นการฝึกเพื่อให้คุณชินกับสภาพอากาศเท่านั้นซึ่งการฝึกมันก็เป็นลักษณะนี้หลังจากอยู่มาได้62วันกับสภาพอากาศที่โคตรโหดร้ายและทหารที่มีตอนนี้ก็มีถึง 155,000 นายที่มาร่วมรบในครั้งนี้ด้วยตัดกลับไปที่ค่ายขณะที่ทหารกำลังพักผ่อนกันนั้นกิจกรรมที่สามารถผ่อนคลายได้นั่นก็คือการช่วยตัวเองครับเพื่อผ่อนคลายความเครียดยิ่งอยู่ห่างบ้านห่างประเทศตัวเองมากเท่าไหร่ความตึงเครียดมันก็ยิ่งสูงตามไปด้วยบวกกับอากาศที่ร้อนแห้งแบบทะเลทรายตัดกลับมาที่แอนโทนีตอนนี้เขาก็นอนราบด้วยความเครียดและแฟนสาวของเขาเขากังวลว่าคริสติน่าจะนอกใจตอนนี้เขาไม่อยู่ครับและคิดไม่ตกอยู่แบบนั้นหลังจากที่เขาก้าวเข้ามาในกรมจนกระทั่งมาอยู่กลางทะเลทรายและขาดการติดต่อจากแฟนสาวไป และเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป 112 วัน พวกทหารก็ต่างพากันเฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้เพื่อผ่อนคลายความเครียด ซึ่งแต่ละคนก็ต่างร่วมปาร์ตี้และดื่มกันโคตรสุดครับ หลังจากที่สนุกกับปาร์ตี้เสร็จแล้ว มันก็ทำให้แอนโทนีเนี่ยโดนลงโทษ โดยการไปเก็บอุจจาระตามห้องน้ำในค่ายคนเดียว เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ กลุ่มของแอนโทนีแต่ละคนก็ถือปืนลาดตระเวนตามแนวทะเลทราย ในตอนนั้นพวกเขาได้ยินเสียงปืนราวกับว่าสัมผัสอันตรายบางอย่างได้ จึงรีบติดต่อกลับไปยังค่ายทันที แต่ทว่าค่ายของพวกเขาเนี่ยมันกลับไม่มีสัญญาณตอบรับกลับมา นั่นจึงทำให้กลุ่มของแอนโทนีเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับใครก็ไม่รู้ตามลำพัง และก็ไม่รู้ว่าจะมาเป็นมิตรหรือมาเป็นศัตรูนะครับ แอนโทนีเลยตัดสินใจไปสื่อสารกับชาวอาหรับกลุ่มหนึ่งที่เดินผ่านมาพร้อมกับอูฐครับ เนื่องจากว่าแอนโทนีเนี่ยสามารถพูดภาษาอาหรับได้เล็กน้อย โดยให้เพื่อนที่เหลือคอยคุ้มกันให้กับเขา ปรากฏว่าชาวอาหรับกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้มาเป็นศัตรูแต่อย่างใด แต่มาถามพวกเขาว่ามีใครยิงอูฐของเขาหรือไม่ ซึ่งมันก็เป็นที่มาของเสียงปืนปริศนานะครับ เนื่องจากว่าชาวอาหรับเนี่ยก็ได้ยินเสียงปืนปริศนาเช่นกัน พอรู้ว่าเสียงปืนปริศนาที่ว่านั้นไม่ได้เป็นฝีมือของพวกทหารแต่อย่างใด พวกนั้นก็พากันกลับไป ส่วนทีมของแอนโทนีเมื่อกลับมาถึงค่ายแล้ว เขาก็รายงานความคืบหน้าหลังจากไปลาดตระเวน และพวกเขาก็ได้รับรายงานว่ามีการเคลื่อนไหวจากกลุ่มอิรักภายใต้คำสั่งของซัดดัมฮุสเซน โดยซัดดัมในตอนนั้นเป็นผู้นำเผด็จการ และผู้นำอาหรับก็ชื่นชมซัดดัมในช่วงสงครามอ่าวเช่นกัน และคำสั่งนี้มันก็ทำให้ทหารทุกคนเนี่ยต้องเคลื่อนพลไปที่ชายแดนครับ เมื่อเดินทางมาที่ชายแดน พวกทหารก็ทำการเตรียมที่พัก และมีการทำหลุมเป็นที่พักด้วย ในตอนนั้นจ่าไซได้เรียกแอนโทนีเข้าไปคุยเป็นการส่วนตัว ซึ่งจ่าไซก็บอกว่าทางกองทัพเนี่ยไม่ต้องการอารันคู่หูของนายอีกแล้ว เนื่องจากมีประวัติทำผิดมาก่อนครับ แล้วปลอมเอกสารในการเข้ามาสมัครด้วย หลังจากที่เสร็จภารกิจนี้แล้ว อารันต้องถูกลงโทษ และโดนปลดออกจากราชการ พร้อมกำชับแอนโทนีให้จับตาดูอารันให้ดีนะครับ พอแอนโทนีรู้ความจริงเรื่องของอารัน จึงเข้าไปถามอารันว่าทำไมถึงไม่บอกความจริงให้เขาฟังเลย แต่ทว่าอารันก็ไม่ยอมพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับ แต่แอนโทนีก็ไม่ได้สนใจว่าอารันเนี่ยจะมีประวัติยังไง เนื่องจากแอนโทนีมองว่าอารันเป็นคู่หูเขา และมองว่าเป็นเพื่อนร่วมรบ หลังจากที่วันแรกผ่านไปมันก็เป็นการเผาหลอกเท่านั้น วันต่อมาจะเป็นการเผาจริงในภารกิจนี้ ทันใดนั้นก็มีปืนใหญ่ยิงมาใส่ที่มั่นของพวกเขา ซึ่งมันก็ทำให้พวกทหารเนี่ยหลบแทบไม่ทันนะครับ ในขณะที่ทหารแต่ละคนกำลังหาที่หลบกระสุนกันนั้น แอนโทนีก็ยืนงงและช็อกจนฉี่ราดนะครับ ในตอนนั้นจ่าไซได้บอกว่ามีหน่วยลาดตระเวนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเหมือนพวกเขา และชี้เป้าให้ปืนใหญ่ยิงใส่มาที่นี่ โดยเป้าหมายตอนนี้ก็คือการจัดการกับพวกลาดตระเวนฝั่งตรงข้ามให้ได้ก่อนนะครับ พอค้นหาตำแหน่งได้สักพักฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันก็ถอยหนีไปแล้วจ่าไซจึงสั่งให้พวกทหารเนี่ยออกตามล่าพวกมัน จากนั้นพวกเขาก็ลาดตระเวนทางทิศเหนือไปเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งที่พวกเขาเจอนั้นมันก็มีแต่ซากรถกับซากศพที่เต็มไปด้วยควันลอยเหมือนไฟที่เพิ่งจะมอดไป ซึ่งภาพสยดสยองเหล่านั้น มันก็ทำให้แอนโทนีเนี่ยถึงกับอาเจียนครับ หลังจากลาดตระเวนไปนั้น เขาก็เหลือบเห็นควันพุ่งสู่ท้องฟ้า นั่นก็แสดงว่าพวกอิรักเนี่ยได้จุดเผาบ่อน้ำมันทิ้งแล้ว พวกทหารเลยรีบมุ่งหน้าไปที่นั่น เมื่อไปถึงที่บ่อน้ำมันแล้ว เนื้อตัวของพวกทหารแต่ละคนก็เปียกชุ่มไปด้วยน้ำมัน เนื่องจากน้ำมันที่พุ่งไปบนฟ้า เลยทำให้บริเวณโดยรอบเนี่ยมีแต่รอยน้ำมันโคตรเยอะ เมื่อพวกเขาลาดตระเวนมาทั้งวันกลับไม่เจอวี่แววของใครเลยแม้แต่น้อย จึงตัดสินใจถอยกลับไปยังที่มั่นที่เป็นจุดรวมพลของแต่ละคน แต่เมื่อกลับมาถึงที่มั่นแล้วจ่าไซก็ได้งานเพิ่มมา โดยให้อารันกับแอนโทนีไปทำงาน เนื่องจากผู้พันอยากได้พลแม่นปืนฝีมือดีไปคุ้มกันด้วย และนั่นมันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยโคตรดีใจ ที่จะได้ใช้ skill ที่ฝึกมาแล้ว จากนั้นแอนโทนีกับอลันก็ไปเจอกับผู้พันคาซินสกี้เพื่อมารับทราบข้อมูลต่างๆครับ ด้านผู้พันคาซินสกี้ได้บอกภารกิจและเป้าหมายของภารกิจให้กับทุกคนฟัง ทางกองทัพได้รายงานว่าเจอกลุ่มรีพับลิกันการ์ดจำนวน 720 คน เข้ายึดพื้นที่สนามบิน เลยอยากให้แอนโทนีกับอลันเนี่ยไปเก็บเจ้าหน้าที่ระดับสูง2นายที่นั่น และถ้าสามารถเก็บเป้าหมายหลัก2คนได้ พวกมันก็จะยอมแพ้ครับ และที่ต้องใช้แอนโทนีกับอลันนั่นก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทางอากาศติดภารกิจบางอย่างและไม่สามารถมาทำได้ แอนโทนีกับอลันเลยต้องเป็นคนรับงานนี้ครับ เมื่อทราบภารกิจแล้วแอนโทนีกับอลันก็เริ่มวางแผนทำภารกิจทันที เมื่อมาถึงตำแหน่งเป้าหมายแล้วแอนโทนีก็ standby รอซุ่มยิง ซึ่งเขาก็รอพักใหญ่ๆครับ เมื่อเล็งเจอเป้าหมายแล้วอารันก็ติดต่อเพื่ออนุมัติคำสั่งยิง เมื่อได้รับไฟเขียวในการสังหารเป้าหมายแล้วแอนโทนีก็กำลังตั้งสมาธิก่อนจะลั่นไกแต่จู่ๆจ่าไซก็ได้โผล่เข้ามา แล้วบอกว่าเจ้าหน้าที่ทางอากาศจะเป็นคนจัดการเองครับ ด้านอารันเลยขอร้องไปว่าเขาเนี่ยต้องทำภารกิจต่อ แต่จ่าไซก็ไม่ยอม จนทำให้อารันเนี่ยถึงกับเซ็งและสติหลุดครับ นั่นก็เพราะว่าเขาฝึกมาโคตรนาน และอยากทำภารกิจสักครั้งก่อนจะโดนปลดออกจากราชการ แอนโทนีที่เห็นท่าไม่ดีแล้ว จึงดึงอารันให้คุมสติไว้ ทั้งสองคนไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากดูการโจมตีทางอากาศครับ จากนั้นการโจมตีทางอากาศก็โจมตีใส่สนามบิน พอทิ้งระเบิดเสร็จจ่าไซแอนโทนีและอารันก็เดินจากไป ในตอนนี้แอนโทนีกับอลันกำลังรอให้รถกำลังพลมารับ แต่รอโคตรนานก็ไม่มีใครโผล่มา เมื่อดูนาฬิกาก็รู้ว่ามันเลยเวลาที่นัดกันไว้แล้ว ทั้งสองคนเลยตัดสินใจเดินทางกลับไปยังที่มั่นด้วยตัวเอง ในตอนนั้นที่ทะเลทรายอาทิตย์ก็กำลังตกดิน แอนโทนีกับอลันได้เดินข้ามทะเลทรายไปด้วยกัน ในตอนที่เดินอย่างระมัดระวังกันนั้น ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงร้องดังขึ้น ทั้งสองคนเลยจับปืนเพื่อ standby รอสู้ แต่พอเดินขึ้นมาที่บังเกอร์กลับพบว่าเสียงโห่ร้องที่ว่านั้นเป็นเสียงปาร์ตี้ของพวกเขา สักพักจ่าไซก็เดินเข้ามาหาทั้งสองคน และถามแบบมึนๆว่าเขาแทบลืมทั้งสองคนไปแล้ว และได้บอกเพิ่มเติมว่าสงครามและภารกิจเนี่ยมันจบไปแล้ว และตัวของซัดดัมฮุสเซนนั้นก็โดนเช็คบิลไปแล้วเช่นกัน นั่นเลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยถึงกับยืนนิ่งไป และไม่ได้ดีใจที่สงครามจบลงแต่อย่างใดครับ และเหมือนมีคำถามในใจว่าพวกเขาแต่ละคนเนี่ยมาทำอะไรกันที่นี่ พอสงครามจบลงซึ่งก็มีหลายคนที่ดีใจได้กลับบ้านพร้อมเพื่อน โดยที่ไม่ต้องสูญเสียใครไปในสงคราม แต่ทว่าแอนโทนีกับอลันเนี่ยกลับเฉยๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อถึงวันประดับยศในฐานะนาวิกโยธินสหรัฐแอนโทนีก็กลับบ้านเพราะคิดถึงแฟนสาวเขา และสิ่งที่เขาระแวงมาตลอดตอนอยู่ในค่ายที่ทะเลทรายนั้น มันก็เป็นจริงครับพอเธอนอกใจเขาแล้วตอนนี้ก็อยู่กับผู้ชายคนใหม่แล้ว แต่แอนโทนีก็ไม่แปลกใจเลยแม้แต่น้อย นั่นก็เพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะทำใจล่วงหน้าไปแล้ว ว่ามันต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ห่างกัน เขาจึงเดินออกจากบ้านของแฟนสาวไป โดยไม่มีท่าทีเสียใจเลยแม้แต่น้อย จากนั้นแอนโทนีก็ตัดสินใจลาออกจากการเป็นข้าราชการ ซึ่งเขาก็ได้ยศแค่10โทเท่านั้น ส่วนคอเทสเพื่อนร่วมทหารพร้อมกับแอนโทนีก็ลาออกจากการเป็นทหารเช่นกัน เพื่อทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านของภรรยา และทำหน้าที่เป็นพ่อของลูก3คน ซึ่งการกลับมาใช้ชีวิตตามปกติมันก็เหมือนของขวัญที่พวกเขาได้รับ ส่วนเดฟฟาวเลอร์เพื่อนทหารด้วยกัน ก็ยังคงรับราชการต่อไป เพิ่มเติมคือบักเดฟเนี่ยฝักใฝ่ในตัวของผู้หญิงครับ ไม่ว่าจะไปร้านไหนก็ตาม บักเดฟก็มักจะสอยสาวกลับมาด้วย หลังจากไม่ได้เจอกันนาน นั่นก็แสดงให้เห็นว่าการกลับสู่มาตุภูมินั้น มันไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมเลย รวมถึงพอแต่ละคนได้กลับบ้าน มันก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะโชคดี ที่จะได้มีชีวิตที่ดี พอบางคนไม่สามารถหาอาชีพที่ต้องการได้ จึงไปทำงานตามร้านสะดวกซื้อ แต่บางคนก็เป็น marketing นำเสนองานลูกค้าและได้รายได้โคตรเยอะ ส่วนจ่าไซตอนนี้เขาก็ยังคงรักการเป็นทหารต่อครับ และยังทำงานเป็นทหารเช่นเดิมจ่าไซได้ออกลาดตระเวนตามสงครามต่างๆ และได้เลื่อนยศเป็นพันจ่าโท จากการเข้าร่วมสงครามอิรัก ส่วนแอนโทนีเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติจนกระทั่งทราบข่าวร้ายจากเฟอร์กัสเพื่อนทหารที่ลาออกไป และได้ยศ10 ตรีซึ่งเฟอร์กัสก็มาด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย และได้บอกเขาเรื่องของอารันว่าอารันเนี่ยตายแล้ว ซึ่งก็ไม่ทราบนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับอารัน ตัดไปที่งานศพของอารันตอนนี้แอนโทนีก็โคตรเสียใจ แต่มันก็เป็นการรวมตัวกันอีกครั้งเหมือน reunion ระหว่างเพื่อนทหารด้วยกัน แต่แอนโทนีเนี่ยก็เป็นคนเดียวที่เดินมาดูศพอารันนะครับแล้วทุบโลงศพของอารันด้วยความโกรธและเสียใจ ซึ่งก็มีเฟอร์กัสไอ้หนุ่มผมทองมาไว้อาลัยด้วยเช่นกัน หลังจากแอนโทนีกลับมาที่บ้านแล้ว เขาก็ใช้ชีวิตตามปกติในบ้านของเขา เขาเหม่อมองท้องฟ้าเล่ากับว่า ยังจำวันที่ตนเองกับของเพื่อน ยังคงเป็นผู้หัวเกรียนที่อยู่ในทะเลทรายตลอดกาลและหนังก็จบลงก็จบไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่าภาคหนึ่งเนี่ยสร้างมาเพื่อตบหน้าวงการทหารมากพอสมควร ยิ่งตัวเอกในเรื่องอย่างแอนโทนีสวอฟฟอร์ดที่เป็นนักประพันธ์ด้วย เขาก็เคยเป็นนาวิกโยธินสหรัฐมาก่อนครับ เลยสามารถถ่ายทอดออกมาได้เห็นภาพพอสมควร ซึ่งในภาคแรกก็มีทั้งความกดดันจากการฝึกการรับน้อง และความตลกที่ขำไม่ออกพอสมควร โดยเฉพาะการฝึกที่ฝึกแบบเอาเป็นเอาตายในตอนต้นเรื่อง แต่กลับตาลปัตรในตอนท้าย ที่คำสั่งเปลี่ยนเลยทำให้แอนโทนีและอารันนั้น ไม่ได้ใช้ทักษะพลแม่นปืนที่เขาฝึกมาเลยแม้แต่น้อย นั่นเลยทำให้เราไม่ได้เห็นความระห่ำอะไรมากนักในภาคหนึ่งนะครับ และในตอนท้ายของเรื่องก็มีทั้งคนดีใจที่ได้กลับบ้าน กับคนที่ล้มหายตายจากไปตลอดกาลและต่อให้กาลเวลาเปลี่ยนไปแค่ไหนครั้งหนึ่งของแต่ละคนนั้น ก็เคยเป็น jarhead หรือพวกไอหัวเกรียนนั่นเองครับ โดย jarhead ในภาคหนึ่งก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไป 7.0 คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก 60% ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ